ต้นน้ำคำนม
ทำไมแต่ละคนมันต้องให้ตามกันด้วยวะไอ้ที่กูไม่เข้าใจวะ
นั่นแหละครับพี่ทั้งที่เราแจ้งเวลานัดไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วก็จะรู้เสร็จแล้ว
มันมีคิวด้วยนะถ้ามึงไม่เข้านี่ติดคิวกันระดึมนะดูเดี๋ยวไอ้เฮียร้อยห้าสิบคิวอ่ะ
ติดคิวนอกกันระยำเลย
อืมกูว่าไม่ได้ซ้อมหรอกวันเนี้ยเชื่อผมไหม
ไอ้ไอจุกมาแล้วนี่พี่นี่ไง ไอจุกมึงมาไวมากเพื่อนคนอื่นบอกนู่นนี่นั่นยังไม่มาเลยอะ
คุณดิดอ่ะ
Sound muted.
ไหนจุกมึงคุยกับที่มันไหนไหนไหนวะเนี้ย มึงคุยกับไอ้จุกไหนไหนเป๊ป
Sound resumed.
อะไรนะพี่
มึงคุยกับไอ้จุกไหนไหน
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่นะ เพชรว่าไงนะครับพี่ชายเมื่อกี้
มึงคุยกับไอ้จุกที่ไหน
นี่ใช่จุกปะเนี่ยในในเกมพี่ นี่จุกปะเนี่ยหรือไม่ใช่เนี่ย
บอกเปิดเปิดหูดิ
Sound muted.
ไอ้มาดีพิงค์มาไหมเนี่ย
เอ๊ะต้องตามมาครับลุงผมไม่รู้ว่าว่าเขามาไหม
มึงตามที่ใครใครมันยังไม่มาตามเลยดิใครยังไม่มามีสามสิบคนเองแล้วไอ้เฮียบ๊อบป่ะ
ไอเฮียบ๊อบอยู่ห้องบน
พี่เปเป้เขาเขามีคน add point ไหมคนที่มาใหม่ใครไม่ได้อะ
มึงลองทับหามึงเออมึงลองทับมึงทับ
เวลานี้เหรอเดี๋ยวพี่ลองทักชื่อให้
ใช่ใช่
หาไอ้มินเลย
ที่มาแทนสเต็งอ่ะ
มึงส่งชื่อเด็กมึงส่งชื่อมึงเอาชื่อให้เป๊ปเลยแล้วเป๊ปบอกไปเนี่ยไม่ได้พอยต์เลยอ่าชุดแข่งอะเขาน่าจะให้อยู่นะ
สามคนที่ที่มาแชร์ส่งเลขมาให้พี่นะใช่ไหม
ใช่ผมเห็นแปดสามคนในดิสมีของเรดิเปอร์กับกับฮุกซุน
บอกบอกขอเขาสักหกร้อยอ่ะไอ้เหี้ยห้าร้อยแม่งไม่อยู่อ่ะ
โอเคครับ กด ticket ไปละ
กูเปิดศักราชใหม่ในชื่อสตาร์ทาวและพวกมึงรู้ดีกูนี่แหละ king underground ไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่มึงได้เพ่นกันแล้วนะชื่อกูตามไปหลอกหลอนให้พวกมึง
ตัวหายติดเลย
พี่ตีไม่รับพี่เมื่อกี้ผมโทรไปละ
จำไปอีกยาวไอ้ซ่ามึงโดนกระแทกไม่อยากชนะกูแต่พวกมึงทำกันเพียงได้แค่คิดนี่มันอีสปอร์ตแค่เดินในหอบกูจับมึงแยกชิ้นกูอยู่รวมกันเป็นทีมไอ้พวกกระจอกมันเชื่อมันแลบลิ้นใส่กูอยู่ในสงครามมึงโดนกูยัดกับบลูไอ้สัส
พี่ลองโทรหาดู
คนที่มันเก่งให้เรามาวัดกับกูในสปอร์ตเกมนี้ก็กูขอเอาไปชูและมันกำลังจะเผาไหม้พวกที่
ก็ยังไงวะน้อง คือซ้อมเขาสร้างห้องกันแล้วนะเว้ย
อยู่หน้าคอม
เอาไปทำบุญครับลุงอุตส่าห์ไปขโมยแม่มา
ไม่มันมีคิวร้อยห้าสิบคิวมึงมี point มันก็รอคิวมึงมาคือเรานัด
ขอให้ลุงได้บุญเด้อเดี๋ยวผมรับบาปไว้เอง
สามทุ่มครึ่งนะเว้ย เรานัดสามทุ่มครึ่งนะ
ที่เรานัดกี่โมง
ไม่วันนี้เรานัดสามทุ่มครึ่ง
เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้อ่ะโทษทีพี่
เร็วๆเลยไอ้เหี้ยเขารอนานกันจัดเลยเดี๋ยวไม่มีใครซ้อมกับเราอีกไอ้เหี้ย
อืมได้ครับ
เราสีอะไรวะ
สีขาวครับพี่
โทษทีนะครับ late หน่อย late หน่อยขอโทษทีนะครับ late late นิดนึง
ครับ ไม่เป็นไรครับลุง
ผมรู้ว่าตอนแรกไอ้จุกไม่ใช่เออ
เฮ้ยถ้าถ้าไม่ถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่พร้อมกันอย่างนี้กูขอไม่นัดนะไอ้เหี้ยแม่งเสียหน้าว่ะ ไอ้เบสมึงแจ้งเขายังว่าวันวันเนี้ยเราเราซ้อมสามทุ่มครึ่งมึงแจ้งไอ้ส่งไอ้เซิร์กไว้ยัง
แจ้งไว้หมดแล้วครับพี่ว่าวันนี้มีซ้อมสามครึ่งลงตารางไว้ในห้องแล้วครับพี่ ลงตารางไว้ในดิสเราเลย
เอลิโอ
ไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ดแล้วมึงปลุกไอ้เซิร์กยัง เนิร์ด มึงไอ้เนิร์ดดิไอ้ไอ้เป๊ป
น้องเนิร์กน้องเนิร์ก ไปไหนพี่
ได้ชิโร่มาปะ
ชิโร่อยู่ในดิสแล้วนะครับพี่แต่ไม่แน่ใจว่าเข้าห้องมายัง ยังปิดหูอยู่
ให้ทุกคนเปิดหูได้ดิ เฮ้ยมึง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 มายังเนี่ย
มามาแล้วครับผมเพิ่งลงเกมเสร็จครับต่อคิวที่สองคิวครับ
เออ สูบไอ้เนิร์กอยู่ปะเนี่ยไอ้เนิร์กอะ
โทรหาน้องรับอยู่นะครับพี่เมื่อกี้โทรหาอีกรอบหนึง
กูบอกให้มันเปิดหูไม่ใช่เหรอวะ บอกมันเปิดหูดิเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เนิร์กพีเอสเรียกใน Discord เปิดหูเปิดหูหน่อยพีเอสเรียก โอเคเปิดหูหน่อยพีเอสเรียกเปิดหูหน่อย
เฮ้ยมึงมึงตามไอ้เซิร์กยัง
ตามแล้วครับตามแล้วผมปลุกแล้วครับ
แล้วมันตื่นไหม
พี่ ตื่นครับตื่นตื่น
บอกมันเร็วๆเรานัดซ้อมด้วยไอ้เหี้ยอายเขาเนี่ยไอ้เหี้ย กูกูต้องตามทุกคนเลยว่าว่าอย่างนี้กูไม่ซ้อมแล้วนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัตว์ ได้เหี้ยบ๊อบแบบมึงตามไอ้บ๊อบยัง
ผมโทรหามันแล้วมันไม่รับพี่ แต่เมื่อหกห้าโมงอ่ะแม่งยังนั่งเล่นเกมกับผมอยู่แล้วมันผมบอกถามว่ามึงจะหลับไหมเนี่ยมันบอกมันไม่หลับ แต่โทรหาตอนนี้ไม่รับ
ลงไง เอาก็พี่เขาชื่อพี่ไปลงตัวจริงแล้ว เออ
จำชื่อเฟซมันไม่ได้วะไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบอะ
ไม่รู้ว่าไปถามมันเป๊ปเลย
ตีมาแล้วพวกกูอยู่ในห้องกันแล้วเนี่ย มันกูเข้าใจว่ามันมาแล้วแต่พวกกูอยู่ในห้องกันแล้วเนี่ย
ผมต่อคิวอยู่ครับรอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพวกกูอยู่ในห้องกันแล้วเนี่ย
ผมผมเหลืออีกสิบกว่าคิวแล้วรอแป๊บหนึ่งครับลุง
ทักไปขอพอยให้แล้วนะครับแต่แอดมินเขายังไม่ตอบเด้อ
พี่พี่จิโร่หลบหลบหน่อย
บาง บางคนไม่ผมว่าหลายคนอ่ะรู้ <coughs> ว่าซ้อมตอนไหน แต่แบบ
อะไรนะ
ชอบมาทำอะไรแบบว่าสมมติซ้อมสามทุ่มใช่ป่ะก็ตัวเองจะตื่นสามทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแบบซ้อมสามทุ่มครึ่งนะวันนี้แต่ตัวเองจะตื่นสามทุ่มยี่สิบอาบน้ำกินข้าวแปรงฟันอย่างเงี้ย จนเลยไปสี่ทุ่ม
เออว่าไงเพื่อน
ถ้าซ้อมเที่ยงคืนอ่ะก็จะ ทำอะไรกันอ่ะเลยเที่ยงคืนไปกว่าจะเสร็จไม่มีมาก่อนเวลาหรอครับ โคตรเหนื่อย
ผมว่าพี่โดน มันจะรีแรงกันเนี่ย
เออเนี่ยรอ ใช่นะพี่จริง ไม่ไม่น่ามาว่าถ้าตัวจริงมันครบอะ ไม่พี่
พีเอสพี่
หืม
อาจารย์พิงค์มาแล้วให้เล่นปืนตัวจริงใช่ไหมพี่
เออใครแทนไอพิงกันตอนนั้นน่ะ ปืนเราใครแทนวะ
ใช่อาจารย์อาจารย์พิงค์เพิ่งมา
เอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน
วันนี้ เอาเข้ามาเอาเข้ามาแล้วพี่อาจารย์พิงค์อยู่ในห้องละ
ซ้อมได้ไหมมันมีซ้อมอีกหลายวันพิงต้องซ้อมนะพิงไม่ไม่ไม่ทันเพื่อนเลยพิงต้องซ้อมทุกวันนะไหวไหวซ้อมทุกวันป้าถามถามมันก่อน
ไหวครับว่างแล้วว่างแล้ว
โอเคจัดไปน้อง